สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องนะครับตอนนี้บาโบอยู่ที่นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสกายวอล์ก MBK นะครับวันนี้เรามาดูกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนี่เลยโอ้โหนี่ เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลังจากที่มือก่อนนะฮะมือก่อนบาโบกับบริมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่ โอ้ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองก็ถือว่าอยู่ที่สกายวอล์ก MBK แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่แปลกตาเลยฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะที่มา เดินนะฮะสกายวอล์กจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มือก่อนบาวโบได้เบิ่งทางโซเชียลนะฮะเพิ่นจะติดเป็นสีออกสี อีกสีหนึ่งนะพี่น้องฮะมื้อนี้กลายเป็นสีชมพูไปแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยว ให้ความสนใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะที่เห็นนะฮะ โอ้โห การด้วยความที่แปลกตาเนี่ยฮะอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาเห็นนะฮะ ว้าว เสน่ห์ของสถานที่อย่างนี้นะฮะคือคำว่าแบงคอกนะฮะแล้วก็จะมีรถไฟ วิ่งผ่านไปผ่านมานะฮะสองชั้น ว้าว มาเบิ่งจุดนี้พี่น้องมาเบิ่งจุดนี้มุมนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมแนวตรงนะฮะ สีสันสดใสพี่น้องเอ้ยนะชมพู่หวานแหววนะฮะกรุงเทพนะฮะแบงคอก ว้าว สวัสดีช่วงเย็นนะฮะช่วงเย็นของวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะเดือนหาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ สถานที่ที่หลายหลายคนบอกว่าท่าสีไหมแน่ท่าสีไหมแน่ว่าซั่นนะฮะมื้อนี้บาวเองกับฝ่ามารีวิวเนาะหลังจากที่เลิกเวียกเลิกงานเนี่ยฮะแต่ว่ามาบ่ทัน มาบ่ทันก่อนหน้าที่เพิ่นจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับพี่น้องครับ ว้าว นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ จากหน้าห้างสยามริคัฟเวอรี่ครับพี่น้องครับ มาฟังนี่ก็จะมาเบิง เสน่ห์นะครับเสน่ห์ของสถานที่แห่งนี้ที่บาบูเคยมารีวิวหลายๆครั้งหลายๆเทื่อนะฮะแต่ว่ามื้อนี้มาอีกหนึ่งครั้งนะฮะแต่ว่าเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ เสน่ห์ของสกายวอล์กจุดนี้นะฮะคำว่าแบงคอกที่เคยเป็นตัวหนังสือสีดำแล้วก็ดูคลาสสิกดูคลาสสิกมีเสน่ห์มีเสน่ห์เปลี่ยนมาเป็นอ่า บาโบจะใส่หน้ามาเป็นแบบ อ่า ออกแบบสไตล์แบบทันสมัยทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เข้ามาไกลๆเบิ่งจักหน่อยกันนะเบิ่งผู้สาวจีนงามๆว้าวสาวจีนสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับ อันนี้เรามาใกล้ๆกันเลยครับมาเห็นใกล้ๆ ด้านล่างก็จะเป็นวงเวียนนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะฮะก็ถือว่าได้เป็นแลนด์มาร์คนะฮะหรือว่าจุดที่นักท่องเที่ยวนะฮะต่างชาติมาเช็คอินนะฮะ ว้าว มุมนี้ยังสวยงามยังตื่นเต้นครับพี่น้องครับ ถือได้ว่ายังไม่แผ่วนะฮะยัง เหนียวแน่นคือเก่าพี่น้องครับ สาวจีนคนงามพี่น้องเอ๋ย ถ้าเป็นบ่าวโบ้นะฮะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะจะบอกได้เลยว่าสวยงามนะฮะดูมีสีสันนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยนะฮะขอคอมเมนต์ในเด้อพี่น้องเอ๋ยนะครับมักบอนะครับหรือว่า อ่าจาก อ่าความหมายเดิมหรือว่าจากรูปเดิมนะฮะโลโก้เดิมนะครับ กับโลโก้ใหม่นะฮะ อันใดมีเสน่ห์กว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบเองกะบอกกล้าเบาหลายเดียวจะเป็นการ อ่า วิจารณ์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าส่วนตัวบ่าวโบเองแหละก็มักนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งมุมอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องเอ๋ยจะคอยยางมาอีกเทื่อนึงก็แล้วกัน จากมุมฝั่งนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้มาเจอยูทูบเบอร์ดังเนี่ยฮะ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
สบายดีสบายดี
<laughs>
โอ้โหสุดหล่อนะวันนี้นะ
สุดหล่อสุดหล่อมาเลยสุดหล่อ
โอ้โห อืมนี่หาวแล้วนี่หาวแล้วนี่
ทักทายนัดพี่น้องเอ๋ย
โอ้โห
<laughs> เขาสิว่าเขาเป็นคนต่างชาติอากาต่างชาติดีๆเนาะ
เท่เลยเนาะโอ้โห
อ๋ออีกฝั่งฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นสีชมพูหน่อยเนาะ
แมนแมนอันนี้เป็นสีแหว
สีเขียวเนาะ
สีแหวสีแหว
สีแหวคืออย่างเนาะ
สีเขียวอะไร
สีเขียวโอ
เออ้ <laughs> สีแหวคือสีเขียว
เออสีแหวนี่ภาษา
ผู้ไทย
ผู้ไทยคือสีแหว
สีแหวแหวแปลว่าเขียว
ไอมากอ่ารีวิว
แมน
จักเทือแล้วเนี่ย
มาเธอที่สาม
ที่สามแต่ที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนี่ยบ่
แมนแมนแมน
โอ้น้องก็เพิ่งมาเนี่ยต่างจังหวัดฝ่าวมาเลยบ่จันบ่ทันเนี่ย
สาวเต้นสาวสาวจีน้รับพร้อมนะครับเต็มนะครับ
โอ สาวจีนเนาะ
งามหลายงามหลายซับหลายซับแปลว่างาม
ฮะ
ซับคืองาม
ซับ
ซับซับ
ซับนี่คืองามโอ
แมนแมนแม้น
ได้ความรู้จากไอ้นัดเด้อภาษาภาษาผู้ไทย
สีแหวคือเขียว ภาษาไทย
สีเขียวเป็นน้องเอ้ยนะอีกฝากฟังเป็นสีชมพู
แมน
มื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็นอ่าสีสันของสกายวอล์ก
อันนี้เป็นสีมงสีเหลืองสี
สีเหลือง
สี สีเหลือง
สีเหลืองกับสีม่วงเนาะ
แมนแมน
สีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีเขียว
แล้วก็สีชมพูแล้วก็สีเขียว
อีกฝั่งนึงเป็นสีเขียว
เรียกว่าแหว
เอา ก็ได้เห็นนะมี เอฟ ซี กับว่าโอ้
นี่ดันก็งาม
คอมเมนต์ใหม่อันนี้ก็งามนะฮะงามมีเสน่ห์
งามเด้
เฮ้เฮ้ทักทายไอ้นัทเดี๋ยววันนี้พี่น้องเอ้ยแต่พอเข้าไปนัท คอยคำย่ำแรง เดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศที่เก่าพี่น้องเอ้ยยังมีเสน่ห์นะฮะส่วนตัวบาบูเองแล้วก็ถือว่าเห็นสีสันนี่ก็สวยงามนี่นะฮะสวยงามมีสีสันเนี่ยฮะแต่ว่าถ้าเป็นโลโก้แบบเดิมก็ถือว่าคลาสสิกนะฮะ ว้าว นักท่องเที่ยวต่างชาติพี่น้องเอ๋ยนะ
อ๋อนี่นะครับเนาะ
ฮะ
วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาติต่างชาติเนาะนี่ครับโอ้โหมาเต็มเนาะวันนี้
อ่า
วันนี้ก็ถือว่าเต็มคาราเบลเนาะ วันนี้ก็ถือว่าเต็มคาราเบลครับ
มักบ่ไอ้
มักมัก
โอ้ดี
สาวงามหลาย
ดีใจเด้ดีใจปลื้มใจแทนคนไทยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
ทั้งขาวทั้งหมวย
<laughs> เอาไปฝาก เอฟ ซี นะไอ้
ซับหลายซับหลายโอ้ยเจอจะห้าเจอจะห้า
โอ้โห
เจอจะห้า
เจอจะหาดคืออย่างเนาะ
แปลว่าใจจะขาด
ใจจะขาดเจอจะหาดโอ้โหใจจะขาดพี่น้องเอ๋ย
เออเจอจะห้าเจอจะห้า
ภาษาภูไทยจากไอ้นัดเด้อมื้อนี้โอ้โห
นี่
เอ
ป้านี่
อนี่
เต็มคาราเบลครับ เนาะครับมันหลากหลายมาก
เต็มคาราเบลพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
วันนี้ถือว่าแตกเนาะ ครับ
แตกอีกแล้ว
แตกอีกแล้ววันนี้
แตกก็ต้องซ่อมมาสั่น นี่แล้วทุกท่านเอ๋ยนะฮะประเทศไทยนะเฮ็ดอีหยังกันแล้วแต่นะจะเป็นที่น่าสนใจของชาวต่างชาตินะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นที่แปลกตาของคนไทยนะฮะฟังนี่นะฮะเป็นโลโก้ใหม่สีสันสะดุดตา
บางคนก็ว่าปลายโลตัสเป็นว่า
อ๋อ
แมนเป็นว่าปลายโลตัสเป็นว่า
ผู้ใดว่าให้
เขาว่าว่า
เอฟ ซีคนไทยเนาะ
แมนแมน
โอ้ เอฟ ซี คนไทยมันเอาไปโลตัส
ปลายโลตัสเป็นว่า
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวนายกับบ่าวโบบ่ได้เว้าเด้อนะครับ
เออ
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาเนี่ยฮะ
แมนแมนแมน
ส่วนโตเองแล้วก็ที่ว่างามนะฮะงามเพราะว่าประเทศไทยเฮ็ดอีหยังก็เป็นที่น่าสนใจนะฮะ
ก็โทษสีเขียวงามหลาย
โอ้โหนะครับ
งามหลาย
จุดนี้คืออีกเป็นจุดแลนด์มาร์กหนึ่งนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะที่เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะ นอกจากสกายวอล์กที่ตื่นหูตื่นตาแล้วยังมี ทางรถไฟนะฮะที่เป็นสองชั้นสามชั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห มุมนี้ เก็บภาพความทรงจำนี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ อ่าโธ่ ยังเหนียวเหนียนคือเก่าประเทศไทย
กาแฟสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวก็เป็นชาวต่างชาติวันนี้ครับ เบิ่งน้ำเบิ่งตานะครับ เป็นจีนเป็นฝรั่งเป็นเกาหลีญี่ปุ่นครับเต็มเลย
มีหลากหลายเชื้อชาติเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าสิ่งที่เพิ่นเพิ่มเติมใหม่ก็คือสีสันเด้อทุกท่านนะฮะแล้วก็จะมีธงนะฮะ ธงที่เป็นสีสันสะดุดตา
พายธงพาย ธงพาย
ธงพาย
แปลว่าความภาคภูมิใจ
โอ้ ธงแห่งภาคความภาคภูมิใจพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้
เป็นธงสีลุงครับเป็นธงสีลุง
สีลุงเนาะไอ้เนาะ
แมน
คักคักที่ว่ามักเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็มาเด้อนะฮะมาเช็คอินนะครับกับแลนด์มาร์ค ที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยและก็โลโก้แบบใหม่นะฮะ สำหรับตัวบาโบเองนะฮะเป็นชาวต่างชาติก็ถือว่ามักนะฮะในสีสันนะฮะความสะดุดตาของเนี่ย การออกแบบของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอีหยังกันแล้วแต่เป็นที่น่าสนใจนะฮะแต่ว่าสำหรับคนไทยนะบาโบเองอยากขอหนึ่งคอมเมนต์เด้อนะครับสำหรับโลโก้นี้ นะฮะ
No comment no comment
no comment
no comment
อ๋อคือว่าซันไอ้
งามงามงามหลาย
ต้องงามอย่างเดียวโอ้อะ
แมนแต่อายกับ no comment แต่งามหลาย
no comment
เออ
นี้เลยนี่ก็งามสะดุดตา ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถนนนะฮะถนนพญาไทนะฮะมุ่งหน้าไปทางสามย่านมิตรทาวน์
ด้านบนคือ King Power
King Tower มหานคร อาโช เป็นสีสันที่สะดุดตาเลยครับ ฝั่งนี้งามหลาย เดี๋ยวจะไปรีวิวฝั่งนั้นหน่อยนั่นเนาะ
โอเคสบายดีสบายดี
อ่า ท่านผู้ชมครับนะครับวันนี้ก็ที่ว่าท้องฟ้าเริ่มจะมีหมอกเมฆก็เริ่มจะเป็นครึ้มๆมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็น MBK นะที่มีสีสันสวยงามแล้วก็จะมีจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับโทรทัศน์ใหญ่นะครับ อ๋อ มักหลายพี่น้องเอ้ยมักหลาย มักรถไฟฟ้าแลนผ่านนะครับ จากมุมนี้นะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมทางทีมมักแน่นอนนะฮะ ป้ายโลโก้นะฮะบาโบเองก็ที่ว่า มาเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นสองฝั่งฝั่งนะฮะฝั่งหนึ่งจะเป็นสีชมพูนะฮะ สีสันหวานแหววนะฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่มใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนะเป็นปูนวะเนาะเนี่ย นี่ก็จะเป็นปุ่มนะครับ คือจาง อ่าเป็นปูนเนาะพี่น้องเป็นปูนที่เป็น อ่าตุ่มๆนะ ก็จะมีชาวต่างชาตินะฮะมาถ่ายคอนเทนต์นะครับ โอ้โหถือว่าแตกอีกแล้วครับพี่น้องครับ ก็นาทีบาโบได้มารีวิวนะฮะ บี เอฟ ซี หลายๆท่านกับคอมเมนต์มาว่าโอ้อยากให้ปรับปรุงนะฮะ จุดที่เป็นอ่า รางรถไฟนะครับรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีการปรับปรุงใหม่แล้วนะครับสีสันสดใสหวานแหววนะครับ โอ้โห อืมนี่เลยครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับส่วนตัวบาวโบแล้วก็ถือว่าเป็นสีสันที่สวยงามสะดุดตาขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ อยากมาถ่ายรูปมาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะตรงนี้นะสกายวอล์ก MBK เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะ หรือว่าสายเอ่อ สายสีลมมากก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมาลงที่สนามกีฬาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะแล้วก็มาสกายถ่ายรูปณจุดนี้ได้อย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยบาวโบเองเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะงามหลาย อืมพี่น้องเอ๋ยนะฮะงามขนาดงามลายพี่น้องเอ๋ย โอ้ขอบคุณประเทศไทยนะที่มีสถานที่ให้บาวโบนะฮะหนุ่มลาวได้ รีวิวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมของพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเพื่ออยากมาเที่ยวประเทศไทย
ไปสิ้นแล้วคน
สวยงามครับสวยงาม ว้าว
เราก็ไม่ได้มา
รถไฟวิ่งสวนกันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะสายสีลม สำหรับคลิปนี้บาบูเองก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสนะฮะกับ อีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังฮือฮาณตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะทางผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมนะฮะถามมักหรือว่าชื่นชอบในคลิปวิดีโอของบาบูก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแสดงบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาบูนะฮะสนับสนุนบาบูโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ บาบูขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ